สวัสดีครับภูมิจากช่อง YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิคา CH เริ่มเต้นผมอยู่ที่คลองหลวงคลอง 4 จังหวัดปทุมธานีนะครับเบอร์โทรผมขึ้นไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับด้านข้างผมคันนี้คือ mu-7 สีเทาควันบุหรี่สุดหายากนะครับและที่หายากกว่านั้นคันนี้คือรุ่น Activo นะครับหรือขับเคลื่อน4ล้อแบบพาร์ทไทม์นะครับผมบอกก่อนว่าคันนี้นะครับผมอาจจะขายแพงกว่าคันอื่นๆของผมนะครับก่อนหน้านี้เพราะอะไรนะครับเพราะคันนี้ผมทำเป็นในส่วนของรถที่เป็น Full Option นะครับผมคือเก็บครบจบคุ้มนะครับเนื่องจากว่าเราได้รับคำแนะนำจากลูกค้าหลายๆท่านที่ออกรถไปก่อนหน้าเรานะครับว่าถ้าต้องการจะซื้อรถกับผมเนี่ยบางทีเนี่ยอยากจะให้รถเป็นแบบ complete มาเลยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยยางกับล้อเนี่ยไปทำเองที่ต่างจังหวัดเนี่ยแพงกว่าที่ผมทำนะครับสีอย่างเงี้ย ถ้าลูกค้าหลายๆท่านเลือกได้มั่นใจว่าลูกค้าหลายๆท่านอยากได้สีเดิมแต่ลูกค้าหลายๆท่านไม่ชอบริ้วรอยของสีเดิมนะครับก็เลยเลือกที่จะเก็บสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับคันนี้สภาพสี 90% นะครับมีแค่หลังคาอย่างเดียวที่ผมไม่เก็บเพราะว่าผมยังคงมั่นใจว่าหลังคาเนี่ยใช้แลกเกอร์เดิมเนี่ยดีที่สุดนะครับผมภายในทำคาสปาให้ใหม่อยู่แล้วเป็นปกติของผมเลยนะครับรับประกันว่าเนียบแน่นอนนะครับของเหลวถ่ายให้ใหม่หมดแล้วช่วงล่างเช็คให้เรียบร้อยพ่นกระสนิมให้ใหม่เรียบร้อยเอาเป็นว่าพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับและที่สำคัญเหนือกว่าคำว่าเก็บงานนะครับผมขับคันนี้กลับมาเองนะครับจากจังหวัดเชียงใหม่ไม่ใช่ขับแค่ขับกลับลงมาอย่างเดียวผมขับไปเชียงรายมาก่อนไปพะเยามาก่อนย้อนกลับไปที่เชียงรายและขับกลับมาปทุมธานีนะครับลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้เดินทางต่างจังหวัดได้สบายใจหายห่วงแน่นอนในราคา 399,000 บาทนะครับสำหรับรถ Full Option Complete Car คันนี้นะครับคือไม่ต้องไปเก็บอะไรแล้วนะครับคันนี้เลือกที่จะทำแบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับเพราะว่าได้รับคำแนะนำจากลูกค้าหลายท่านที่ออกรถกันก่อนหน้านี้นะครับถ้าคิดว่าชอบถ้าคิดว่าใช่เดี๋ยวชมสตอรี่ให้จบก่อนนะครับแล้วมาดูรายละเอียดกันตอนท้ายคลิป โอเคเรารับรถเข้ามาใหม่คันหนึ่งนะครับกลางสายฝนเลยนี่เดี๋ยวถ่าย detail แบบด่วนๆให้ดูก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ บิ๊กซีเชียงใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายแค่ในส่วนของเลขไมล์ให้ชมก่อนแล้วกันว่าวันที่รับรถอ่ะ เลขไมล์เท่าไหร่นะครับผม แล้วก็เดี๋ยว detail อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวช่วงฝนไม่ตกที่ร่มเดี๋ยวผมถ่ายให้ใหม่นะครับ เลขไมล์วันนี้โชว์อยู่ 220,000 กิโลเมตรนะครับผม หลังจากเมื่อวานเจอพายุกระหน่ำไปนะครับผมวันนี้ก็เพิ่งมีโอกาสนะครับได้ถ่าย detail นะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเส้นดอยสะเก็ดถนน 118 กำลังไปเชียงรายนะครับก็เลยว่าแวะถ่าย detail คันนี้ให้ดูก่อนนะครับในส่วนของตำหนิภายนอกไปแบบรวดเร็วเลย ไม่มีอะไรเลยนะครับมีไฟหน้าเหลืองตามอายุตามการใช้งานนะครับผมแล้วก็ตัวฝากระโปรงเนี่ยผมเข้าใจว่าลูกค้าน่าจะจอด ใต้ต้นไม้นะครับแล้วก็มีคราบยางไม้นะครับก็อาจจะต้องเก็บสีนะครับเพราะว่าคราบยางไม้เนี่ยเขาหล่นเป็นจ้ำเป็นจ้ำนะครับแต่ในกล้องเนี่ยอาจจะไม่เห็นนะครับผม กันชนมีตำหนิตรงนี้หน่อยนึงนะครับหน่อยนึงนี่ นะฮะ ก็เดี๋ยว ดูให้ว่าจะแก้ไขให้แบบไหนนะครับที่เหลือก็มีร่องรอยตามการใช้งานมีรอยขูดขีดเล็กน้อยทั่วๆไปนะครับเนี่ยรอยขูดขีดเล็กน้อยทั่วๆไปแต่ว่าเล็กน้อยนะครับไม่อยากให้ลูกค้าเอามาเป็นจุดสนใจนะเพราะว่ามันเป็นรอยทั่วๆไปอาจจะแบบเกี่ยวกิ่งไม้เกี่ยวอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ภายในนะครับมีตำหนิตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับที่เบาะที่เหลือก็สวยๆเดิมๆนะครับเลขไมล์วันนี้อยู่ที่220,000 โลนะครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้าถึงปทุมเนี่ยอาจจะเป็น 230,000 โลนะครับเพราะว่า ระยะทางเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เชียงราย กว่าจะกลับถึงปทุมเนี่ยน่าจะเป็น 222,000 โลกว่าๆนะครับผมก็ระยะทางก็คงจะเป็นบทพิสูจน์ได้ว่ารถดีหรือไม่ดีนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้ ก็ เดิมๆทั้งหมดนะครับไม่มีอะไรนะครับเดิมทั้งหมด ก็ สบายใจหายห่วงนะครับเจ้าของก็ service สม่ำเสมอนะครับผมห้องเครื่องก็เลอะตามการใช้งานทั่วๆไปนะครับคันนี้โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับในส่วนของ detail ของ First Clip First Meet ทำการโอนเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อผมเรียบร้อยแล้วนะครับรถของผมทำการโอนเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อตัวเองทุกคันนะครับเพื่อความสบายใจของผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะครับว่ารถถูกกฎหมาย 100% แล้วก็ป้องกันเรื่องของมิจฉาชีพนะครับเวลาโอนเงินเนี่ย ลูกค้าก็โอนเงินชื่อตรงเล่มเลยนะครับสบายใจหายห่วงไม่ต้องกังวลเรื่อง ตามหลังนะครับที่เป็นกระแสอยู่มากมายในโลกอินเทอร์เน็ตตอนนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะแล้วก็ ดีใจนะครับที่หลาย ๆ ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ประกอบการนะครับรวมถึงลูกค้านะครับ ไม่ซีเรียสแล้วนะครับหลังๆเรื่องของลำดับในเล่มเพราะว่าเน้นเรื่องของความถูกต้องและความปลอดภัยมากกว่านะครับ วาล์วน้ำน่าจะเปิดแล้วนะครับเก็บความร้อนอยู่กลางแล้วโอเค ผมขอสงวนสิทธิ์ไม่เปิดให้ลูกค้าไม่ให้ลูกค้าเปิดชมเองนะครับเนื่องจากว่าหลายๆท่านเปิดผิดวิธีนะครับบางท่านเปิดตอนเครื่องเย็นก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับดูอะไรไม่ได้นะครับเปิดตอนเครื่องร้อนก็อันตรายนะครับผมโอเคแรงสั่นที่เกิดขึ้นเกิดจากแรงสั่นของเครื่องยนต์นะครับผมถ้าเกิดว่าฝาโก่งหรือว่าน้ำดันเนี่ยมันจะเดือดปุดปัดปุดปัดเหมือนน้ำเดือดอ่ะเหมือนน้ำต้มอ่ะประมาณนั้นนะฮะหรือบางทีอาจจะวิ่งเป็นเม็ดขึ้นมานะครับเป็นฟองเหมือนฟองเป๊ปซี่ตลอดนะครับผมตอนนี้ก็คือขออนุญาตถ่ายให้ชมแล้วนะครับไม่ได้ให้ลูกค้า เปิดดูเองนะครับเนื่องจากว่าหลายๆท่านเปิดผิดวิธีนะครับเปิดตอนร้อนก็มีนะครับ เปิดให้หกเลยเถอะก็มีนะครับขอสงวนสิทธิ์ตรงนี้แล้วกันนะครับก็ถ่ายให้ชมตรงนี้เลยนะครับผมเนี่ยน้ำเริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับน้ำจากในหม้อน้ำเริ่มวิ่งขึ้นมาแล้วนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ รีวิวโครงสร้างนะครับผมโอเคพรมซักเสร็จแล้วนะครับแบ็คไลท์ซักเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม ก็จริงๆอันนี้ไม่เป็นไรพลาสติกแห้งอยู่แล้วนะครับเพิ่งเจอแดดในรอบหลายวันนะครับผมโอเคเบาะเดี๋ยวให้ทีมงานฟอกเบาะมาทำนะครับเพราะว่าอยากเก็บในส่วนของเบาะหนังแท้ไว้นะครับจะมีตรงนี้ที่ว่ามีขาดหน่อยนึงผมส่งไปหุ้มเบาะหนังแท้ใหม่เลยนะครับผมจะเป็นฝั่งคนขับนะครับนี้ห้องโดยสารจริงๆคันนี้ไม่เลอะนะครับไม่เลอะเลยแหละนะครับผมก็ใช้วิธีการใช้ผ้าเช็ดเอานะครับอันนี้รีวิวในส่วนของโครงสร้างให้ดูครับในส่วนของเสา A นะครับแนวหลังคาก่อนรูกลมคมสวยไม่เคาะไม่คว่ำนะครับผมเสา A สวยนะครับนี่นะครับเสา A เสา A ฝั่งนี้สวยนะครับผมไม่สวยคือยังไงไม่สวยคือเวลารถเราเกิดอุบัติเหตุนะปกติแล้วเนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะเป็นส่วนที่ทิ่มลงพื้นเพราะว่าน้ำหนักเครื่องนะครับบริเวณเนี้ยจะเสียรูปทั้งหมดเลยนะครับอย่างอันเนี้ยคือคมสวยเหลี่ยมสวยรูกลมนะครับถ้ารถเกิดอุบัติเหตุเหล็กยุบลงมาช่างเขาจะเคาะขึ้นไปหรือดึงขึ้นไปหรือเปลี่ยนชิ้นอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเขาจะต้องทำการโป๊พ่นสีนะครับอันนี้คือสีเดิมของเขาเลยเป็นแบบนี้เลยนะครับสีที่เกิดจากการจุ่มนะครับรถสมัยก่อนยังเป็นจุ่มอยู่นะครับสมัยนี้ไม่ทำแล้วนะครับสมัยนี้รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยด้านในเป็นอีกสีหนึ่งแล้วเสาบีสวยหมดนะครับรูกลมคมสวยไม่ชนไม่กระแทกข้างนะครับผมเสาบีฝั่งหนึ่งก็สวยเช่นกันนะครับผมนี่นะครับพื้นเพินอะไรสวยหมดนะครับผมคันนี้เรียกได้ว่า แจ่มเลยแหละต้องบอกว่างี้แจ่มเลยนะครับโอเคอ่ะ ด้านท้ายรูกลมคมสวยทั้งหมดนะครับผม แต่ปกติ mu-7 เนี่ยไม่ค่อยมีใครชนถึงนี่นะครับถ้าชนถึงนี่คือ10ล้อชนนะครับผมน็อตไม่ขยับนะครับน็อตไม่ขยับโอเคอ่ะเสา C นะครับเสา D สิเสา D นะครับเสา D สวยทั้งหมดนะครับนี่เสา D สวยทั้งหมดโอเค สวัสดีสวยหมดนะครับนี่โอเค blower เดี๋ยวผมให้คนมาล้างให้นะครับรอบที่แล้วล้างเองเรียบร้อยเลยนะครับ blower เสียนะฮะโอเคเดี๋ยวไปจ้างเขาล้างเอานะครับผมรอบที่แล้วสงสัยเหนื่อยไปนิดนึงก็เลยฉีดน้ำเข้าไปเลยนะครับรอบนี้เป็นบทเรียนละนะครับผมโอเคซุ้มเสริมสวยหมดนะครับนี่โอเคส่วนใหญ่ mu-7 อยากให้ดูตรงนี้เพราะว่าเป็นระดับที่รถปกติเขาเกิดอุบัติเหตุกันนี่คือสวยหมดไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับถ้าชนมาเนี่ยรูพวกนี้จะไม่กลมแล้วมันจะยู่นะครับเวลาเราดึงออกไปเนี่ยหรือเปลี่ยนชิ้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมจะไม่ใช่สีเดิมนะครับผมผ้าหลังคา อันนี้ได้สัก 80% นะครับมีคราบฝังลึกอยู่ 2-3 จุดนะครับผมอาทิเช่นตรงนี้ นะครับไม่ออกนะครับแต่พวกนี้เล็กๆน้อยๆนะครับผมเอาเป็นว่าเด่นๆนะมีอยู่ประมาณสัก2จุดที่มองเห็นด้วยสายตานะครับผมแต่โดยรวมก็ถือว่าสะอาดแล้วนะครับผมคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับจะเป็นรถ complete car คันแรกนะครับหลังจากห่างหายไปนานนะครับเนื่องจากว่าสงครามการแข่งขันด้านราคานะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราอุปกรณ์แห้งก็ประกอบแล้วนะครับ จบกันแล้วนะครับสำหรับ story ของ mu-7 คันนี้นะครับถ้าลูกค้าชมผมมาจนถึงตอนนี้แสดงว่าลูกค้าเนี่ยมีใจเกินครึ่งแล้วแน่นอนนะครับทีนี้จะพามาชมในส่วนของรายละเอียดของ mu-7 คันนี้นะครับรับประกันว่าคุ้มกว่าลูกค้าไปทำเองแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าเรื่องของสภาพสีก่อนนะครับสภาพสีวันนี้เกินกว่า 90% นะครับมีแค่หลังคาอย่างเดียวที่ผมไม่ได้เก็บนะครับผมแต่ว่ารถมือสองนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่หมุนเวียนรถใช้ตลอดเวลานะครับเพื่อรักษาสภาพของตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ตลอดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาตให้เปอร์เซ็นต์คันนี้ไว้แค่ 90% นะครับแต่บอกเลยว่าสวยปิ๊งปิ๊งเงาเงาแน่นอน วันนี้ผมยังงงอยู่เลยว่าผมเก็บทำไมนะครับเพราะว่าสีเดิมมาก็สวยนะครับมีตำหนิแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับไฟหน้าฟื้นฟูสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะครับใสๆคมเดิมนะครับผมล้อยางเก็บสีให้ใหม่เรียบร้อยยางเบิกให้ใหม่เรียบร้อยนะครับที่เลือกยี่ห้อของ Westlake เนี่ยเพราะว่าเป็นยางไทยนะครับแล้วก็ ดอกยางเขาสวยนะครับเหนือกว่าดอกยางเขาสวยคือ โลโก้ยางที่แก้มยางเนี่ยเขาค่อนข้างสวยนะครับก็เลยขออนุญาตลองดูก่อนนะครับ oversize มาเล็กน้อยเป็น 265 นะครับให้รถเนี่ยดูเต็มดูสูงขึ้นในส่วนของ fitment ด้านข้างจริงๆก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับตัวรถจะดูสูงขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยเนื่องจากว่า oversize ในส่วนของยางขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ติดฟิล์มให้ใหม่ rack หลังคาอันนี้มาจากเจ้าของเก่านะครับเป็นของ c a l i Boy นะครับมีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับตัวรถเนี่ยผมมาทำในโทนของ mood ดำนะครับคือรถเป็นเทาเข้มฟิล์มเป็นฟิล์มดำนะครับให้อารมณ์ที่ค่อนข้างจะดุดัน ด้านท้ายก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ mu 7 Super Platinum นะครับหรือปี 2010 เนี่ยถ้าเป็นรถโทนเดียวนะครับที่เป็นเทาเข้ม จะต้องเป็นปี 2010 เท่านั้นมีแค่ปีเดียวนะครับ ถ้าเป็น 09 เนี่ยเขามีโทนเข้มก็จริง แต่ว่ารถเขาอ่ะจะเป็น two-tone นะครับโลโก้ Activo บ่งบอกให้รู้ว่านี่คือ 4 wheel แบบ part time นะครับ ภายในก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คันนี้มีเพิ่มเติมในส่วนของพรมปูพื้นแบบเต็มมานะครับ แต่อันเนี้ยท่านเจ้าของเก่าแกปูมาอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ได้ให้เครดิตตัวเองแล้วกันนะครับผมสภาพเนี่ยก็ยังสวยและใหม่อยู่เลยนะครับ เบาะนั่งแถวที่ 3 คงไม่ต้องโฆษณาเยอะนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อ mu 7เนี่ย มักจะชื่นชอบในความสะดวกสบาย ความกว้างและความยาวของเขาอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่า mu 7เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นรถ SUV หรือ ppv นะครับที่กว้างและนั่งสบายที่สุดนะครับ แต่ส่วนใหญ่อะถ้าแถวแถวหลังไม่ได้ใช้อะก็จะแนะนำให้เอาออกนะครับผม เพราะว่าจะเพิ่มพื้นที่การเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ผมเคยรีวิวไว้ใน TikTok ด้วยว่า mu 7คันนี้เลยนะครับ ขนของได้เท่ากับกระบะแคปเลยนะครับ ถ้าเอา เบาะหลังแถวที่ 3 ออกนะครับผม เดี๋ยวลูกค้าจะไม่เห็นภาพนะครับผม อันนี้คือตำแหน่งคนขับเนี่ยผมขับปรับระดับตามปกติเลยนะครับ ข้อดีของ mu 7แน่นอน แถวที่2เนี่ยนั่งสบายมากนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ชอบนะครับผมรวมถึงเด็กๆก็ชอบ เพราะว่าเขากว้างที่สุดเลยในโมเดลและอัพของศตวรรษนี้เลยที่เป็นรถ SUV หรือ ppv เนี่ยขนาดปรับเบาะปกตินะครับผมยังมี legroom และ headroom เหลือที่ค่อนข้างเยอะนะครับรวมถึงตัวเบาะเนี่ยเขาสามารถปรับเอนนอนได้นะครับตั้งเป็น 45 องศาได้เลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะนั่งสบายกว่า SUV หลาย ๆ คันในท้องตลาดตอนนี้เลยนะครับ แม้กระทั่งรุ่นพี่ของเขาอย่าง mu X นะครับผม ในส่วนของภายในนะครับ เอาเป็นว่าสวยงามสะอาดตานอนเพราะว่าผมทำ car spa แบบเต็มระบบเลยนะครับ มีแค่คอนโซลไม่ได้รื้อนะครับ เพราะว่าคันนี้ถือว่าฝุ่นน้อยเลยนะครับ ตามสไตล์ผู้ชายใช้นะครับ ผู้ชายเขาจะค่อนข้างแบบดูแลรถเป็นอย่างดีนะครับผม สิ่งที่ไม่เดิมคือในเรื่องของจอนะครับ จอกลางคันนี้เปลี่ยนเป็น Android รุ่นใหม่มาแล้วนะครับ ข้อดีคือคุณจะได้เทคโนโลยีรุ่นใหม่นะครับ ข้อเสียคือถ้าเกิดว่าใครชอบความแบบเดิมๆมีลายไม้เนี่ย คันนี้ก็อาจจะไม่เหมาะนะครับ แต่ผมมองว่าอยากให้ลูกค้าเปิดใจนะครับ เพราะว่าจอ Android รุ่นใหม่ๆเนี่ยข้อดีเขาเยอะเขาสามารถลิงก์เพลงผ่านเข้าไปที่จอได้เลยนะครับผมเลขไมล์220,000กิโลเมตรนะครับถ้าเทียบกับอายุ กับปีรถเนี่ยก็ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับตกเฉลี่ยปีนึงเนี่ยอยู่ประมาณสัก 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม ในส่วนของเบาะนะครับคันนี้ใช้วิธีการฟอกฟื้นฟูสภาพนะครับผมที่เป็นเทคโนโลยีที่เขาใช้ในการฟื้นฟูสภาพรถยุโรปแล้วกันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยหนังแท้เนี่ยตอนนี้จะเหลือแต่รถยุโรปแล้วนะครับถ้าเป็นรถปีปัจจุบันนะครับแต่ว่า mu-7 เนี่ยเขาเปิดตัวมาพร้อมกับเบาะหนังแท้นะครับผมก็เลยอยากจะอนุรักษ์เบาะหนังแท้เอาไว้นะครับเบาะ4ตัวนะครับแถวหน้ากับแถวหลังนะครับเป็นหนังแท้ทั้งหมดของเดิมโรงงานนะครับมีแค่คนขับอย่างเดียวนะครับที่ผมเปลี่ยนมาแต่ผมก็เปลี่ยนหนังแท้มาให้นะครับราคาเนี่ยผมบอกเลยเฉพาะทำเบาะอย่างเดียวนะครับแพงมากนะครับเอาเป็นว่าราคาเท่ากับเปลี่ยนเบาะ PVC ใหม่ทั้งคันนะครับเผลอๆแพงกว่าด้วยนะครับผมก็อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยได้ใช้เบาะหนังแท้ของโรงงานนะครับผมเครื่องยนต์นะครับโครงสร้างก่อนละกันเดิมหมดไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักอันนี้การันตีได้นะครับ เครื่องยนต์เดิมๆไม่เคยมีการ modify นะครับทุกจุดที่ขึ้นชื่อว่าเป็นของเหลวผมเปลี่ยนหมดแล้วนะครับคันนี้สบายใจห่วงได้เลยนะครับผมขับกลับมาเองนะครับจากภาคเหนือนะครับแถมไปวนลูปมาด้วยนะครับไปเชียงรายมาด้วยนะครับรับประกันได้เลยว่าขึ้นเขาก็ได้แหละนะครับแต่ด้วยน้ำหนักตัวของ mu-7 ของเขาเนี่ยลูกค้าอาจจะต้องเรียนรู้การใช้เกียร์นิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราใช้เกียร์ไม่เก่งนะครับอาจจะขึ้น AT Oil Temp ได้นะครับหรือน้ำมันเกียร์ร้อนกว่าปกตินะครับจะเหลือในส่วนของ EGR นะครับที่ยังไม่ได้อุดนะครับอันนี้ผมอยากให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่อยากจะอุด EGR นะครับก็เลยเหลือแค่อย่างเดียวที่ยังไม่ได้ทำนะครับผมแต่ว่าไม่ว่าจะอุดหรือไม่อุดไม่มีผลรถก็ยังคงสามารถขับขี่ได้ดีตามปกตินะครับสบายใจห่วงได้เลยนะครับใช้งานได้ยาวๆบวกไปอีกสัก 7,000 หรือ 10,000 โลได้เลยนะครับสำหรับของเหลวที่จะถ่ายครั้งต่อไป และบทสรุปของ mu-7 คันนี้นะครับผมก็คือความหายากของสีรถนะครับผมสีเทาควันบุหรี่เนี่ยถ้าเป็น mu-7 เนี่ยเขาจะมีขายแค่ปี 2010 ปีเดียวที่เป็นโทนเดียวนะครับถ้าเป็นปี 09 เนี่ยมีเทาควันบุหรี่จริงแต่ว่าเขาจะเป็นแบบ two tone นะครับผม 2 คือสเปครถ Activo หรือขับเคลื่อน4ล้อแบบ Part Time นะครับข้อดีคือถ้าคุณไม่ได้ใช้ระบบขับเคลื่อนเนี่ยคุณก็ขับเคลื่อนแค่2ล้อนั่นแหละนะครับแต่ข้อเสียถามว่ามีไหมก็มีนะครับยังไงเนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเยอะกว่า Primo หรือขับเคลื่อน2ล้อแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าด้วยน้ำหนักระบบขับเคลื่อนก็พอสมควรนะครับผมแต่ว่าถ้าสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับถ้าคุณได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวประจำปีนะครับหรือไปเที่ยวไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะเป็นทางดินทางลูกรังนะครับแล้วได้มีโอกาสใช้ระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ part time เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณโชคดีที่มีเขานะครับตามคอนเซปต์ที่ว่ามีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องการลุยแบบลุยป่าจ๋าๆเลยนะครับแบบว่าไม่มีถนนถนนขาดอะไรเงี้ยบุกน้ำลุยไฟอย่างเงี้ยคันนี้บอกตรงๆว่าอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับผมและความคุ้มค่าต่อมานะครับซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องที่ น้อยคนที่จะทำให้ลูกค้าเห็นได้นะครับ คือรถคันนี้มี story ชัดเจนนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่ได้มานะครับ จนถึงวันที่เป็น complete car คันนี้นะครับ หรือ full option ขนาดนี้นะครับผมคงมีไม่กี่เต็นท์หรอกนะครับผมค่อนข้างมั่นใจว่าที่จะโชว์ให้ลูกค้าได้เกือบครบขนาดนี้นะครับ แล้วก็รถที่ผมทำเป็น complete car หรือ full option ขนาดนี้ผมไม่ได้ทำบ่อยนะครับ เพราะว่าถ้าทำบ่อยเนี่ยผมอาจจะแข่งขันด้านราคากับตลาดไม่ได้นะครับ แต่ว่าบังเอิญว่าเราได้รับคำแนะนำนะครับ ได้รับบทเรียนเราเจอปัญหานะครับ ซึ่งเราก็ต้องนำมาแก้ไขปรับปรุงแล้วก็พัฒนานะครับ มีปัญหาต้องแก้ไขครับผมไม่ใช่แก้ตัวนะครับผมก็หลักๆเลยก็คงเป็นเรื่องยางกับเรื่องสีแหละที่เด่นหน่อยนะครับ ที่ลูกค้าต่างจังหวัดหลายๆท่านเนี่ยอยากให้ดูแลมาเลย เพราะว่าไปทำเองเนี่ยแพงมากๆนะครับ การทำ car spa ภายในผมทำให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ ถ้าคันไหนเอาขึ้น full story นะครับผมสภาพรถการันตีได้ ผมไม่ทำให้ตัวเองเสียชื่อแน่นอนนะครับ และสิ่งสำคัญคือคันนี้ผมขับกลับมาเองจากภาคเหนือนะครับ รวมถึงขับข้ามไปเชียงราย ขับขึ้นเขาไปพะเยานะครับ และขับย้อนลงมากลับมาปทุมนะครับ คงมีไม่กี่คนอีกเช่นกันนะครับ ที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ได้นะครับ ว่ามั่นใจในรถคันนี้ถึงกล้าขับขนาดนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมไม่ใช่แค่พูดว่าเอ้ยขับดีขับได้ขับทางไกลได้นะครับ แต่ว่าผมทำให้ดูจริง ๆนะครับ ถามว่ามันจะ100%ไหมก็บอกว่าไม่นะครับ เพราะว่าอย่างคันล่าสุดที่ผมได้รับบทเรียนมานะครับผมตอนอยู่กับผมเนี่ยขับกลับมาจากหาดใหญ่มาขอนแก่นเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ แต่ว่าพอมีการเปลี่ยนมือเปลี่ยนเจ้าของเนี่ยก็มีไฟ engine ขึ้นนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับรถมือสองนะครับ บางทีอยู่กับเรามาตั้งนานไม่เป็นอะไรนะครับ เปลี่ยนมือเปลี่ยนเจ้าของเมื่อไหร่เป็นเมื่อนั้นเลยนะครับ ผมก็เลยแก้ปัญหานะครับด้วยการแถมในส่วนของเครื่องเช็ค OBD code ไปให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเข้าใจว่า ลูกค้าบางท่านอยู่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็รวมถึงหลาย ๆ ท่านเนี่ย ไม่มีพื้นฐานเรื่องของเครื่องยนต์ดีเซล ไม่มีพื้นฐานเรื่องของ Isuzu mu 7 นะครับ แต่ชอบเขานะครับ ก็เลยแถมเครื่องเช็ค OBD ตัวนี้ไปให้นะครับเผื่อบางทีเนี่ย ไฟโค้ด engine ขึ้นที่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย มันเป็นโค้ดที่ค่อนข้างกว้างนะครับ เราไม่สามารถที่จะระบุได้เลยว่าเป็นโค้ดอะไรนะครับ เราก็สามารถใช้เครื่อง OBD ตัวนี้นะครับ เช็คโค้ดนะครับ พอเรารู้โค้ดปุ๊บ เราก็สามารถแจ้งวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นไปให้ได้นะครับผมก็อยากจะ เรียนรู้ทุกปัญหาเพื่อนำมาแก้ไขและปรับปรุงเพื่อพัฒนาแล้วกันนะครับผมถามว่ามันเป็นรถที่ดีที่สุดไหมตอบเลยว่าไม่นะครับ แต่เป็นรถที่สมบูรณ์พร้อมต่อการใช้งานที่สุดอีกคันหนึ่งนะครับ ราคาอาจจะสูงหน่อยแต่ว่า ลูกค้าสบายใจในการใช้งานแน่นอนนะครับผมเพราะว่าไม่มีรถมือสองคันไหนที่จะสมบูรณ์ 100%นะครับแม้กระทั่งคันหนึ่งที่ผมพูดว่าผมมั่นใจที่สุดนะครับพอเปลี่ยนมือเปลี่ยนไปหาเจ้าของใหม่ก็เกิดปัญหาได้นะครับผมแต่เราก็รีบแก้ไขแล้วก็ดูแลลูกค้าทันทีภายในวันนั้นเลยนะครับผม ราคาจำหน่าย 399,000 บาทนะครับผมอาจจะสูงกว่าหลายๆคันที่ผมเคยขายก่อนหน้านี้นะครับแต่มั่นใจได้เลยว่าคันนี้คุ้มกว่าไปทำเองแน่นอนนะครับเอาแค่ล้อยางทำสีนะครับผมแค่นี้ถ้าลูกค้าไปทำเองเนี่ยก็หลายหมื่นแล้วนะครับอันนี้ผมดูแลให้หมดแล้วนะครับผมแล้วก็ความคุ้มกว่านั้นถ้าลูกค้าท่านใดซื้อสดสามารถใช้ประกันภัยชั้น 3 ต่อเนื่องจากของผมได้เลยนะครับผมแจ้งไว้วันที่ 22 นะครับก็จะไปหมด 22 เดือน 7 ปีหน้านะครับปี 68 ปี 68 นะครับเพราะว่าวันที่เดินทางกลับมาจากภาคเหนือเนี่ยผมขอแจ้งประกันภัยทุกคันคือคันไหนเนี่ยครับที่ผมเดินทางไกลแล้วก็ขับกลับมาเองครับผมจะแจ้งประกันภัยติดรถไว้ทุกคันนะครับเพราะว่าคิดว่ามันเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยส่วนหนึ่งนะครับผมทีนี้ราคาจำหน่าย 399,000 บาทเนี่ยถ้าลูกค้าซื้อสดแน่นอนแหละใช้ประกันภัยผมต่อเนื่องได้เลยแต่ถ้าลูกค้าซื้อในรูปแบบของสินเชื่อหรือจัดไฟแนนซ์นะครับลูกค้าต้องแจ้งประกันภัยใหม่กับไฟแนนซ์เองนะครับผมเพราะว่าเป็นข้อตกลงเงื่อนไขของเขานะครับยอดจัดตามหน้าตารางของ book ไฟแนนซ์เนี่ยยอดจัดได้เต็มนะครับแต่ผมการันตีเลยว่าณชั่วโมงนี้นะครับวันที่ผมทำคลิปเนี่ยคือเดือนสิงหาคมนะครับผมลูกค้าส่วนใหญ่จะต้องดาวเกินกว่า 30% แน่นอนจากหน้าตาราง book ของไฟแนนซ์นะครับคือน้อยมากที่จะเจอลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ได้เต็มช่วงนี้นะครับถ้าลูกค้าไม่เครดิตดีแบบเวอร์ๆเลยนะครับและดอกเบี้ยแน่นอนรถปี 10 นะครับลูกค้าโดนอัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่แบงก์กำหนดเลยนะครับคือ 15% ไม่รวม VAT อีก 7% นะครับผมเพราะว่าเขาเป็นปีสุดท้ายแล้วนะครับที่จัดไฟแนนซ์ได้นะครับคำแนะนำผมนะครับคือให้เอารถเนี่ย ไปตัดบัตรสดไปก่อนนะครับแล้วก็เอารถเนี่ยไปเข้า non-bank นะครับอาทิเช่นเงินติดล้อเมืองไทยเฮงลิสซิ่งอะไรประมาณนี้นะครับข้อสังเกตก็คือเป็นรูปแบบของ leasing หรือ non-bank เนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะเป็นแบบลดต้นลดดอกเหมือนบ้านเลยนะครับ มองแค่ดอกเบี้ยอย่างเดียวอาจรู้สึกว่าแพง แต่ว่าถ้าลูกค้าคำนวณดีๆนะครับอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกเนี่ยคุ้มกว่า hire purchase หรือดอกเบี้ยคงที่ของแบงค์นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นข้อมูลตรงนี้แนะนำให้ลูกค้าปรึกษาเป็นเคส by เคสนะครับเพราะว่าถ้าอธิบายในคลิปเนี่ยรายละเอียดจะค่อนข้างยาวนะครับผม 399,000 ไม่ได้เหมาะกับทุกคนแต่เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากไปเก็บงานเพิ่มอยากจะขับออกไปเลยเติมน้ำมันอย่างเดียวคันนี้คุ้มแน่นอนนะครับฝากลูกค้า Subscribe YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิคา CH ไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ขออภัยไม่ได้พาทดลองขับเคลื่อนระบบ 4 Wheel นะครับเพราะว่าอยู่ดีๆฝนก็ตกเฉยเลยนะครับผมแดดออกมา 2 วันวันนี้ฝนตกเฉยเลยต้องขออภัยอย่างสูงจริงแต่ผมการันตีได้เลยว่าระบบขับเคลื่อน 4 Wheel สามารถใช้งานได้จริงและใช้งานได้ดีเยี่ยมแน่นอนสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ